วันนี้ก็ได้ขุดสระ ที่จะทำเป็นธนาคารน้ำ นะครับอาจารย์กี้ครับ ผมขุดเอาเป็นสระเฉยๆนะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรลงนะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะไปหาเศษหินมาลงครับ ไปหาเศษหินมาลง ถ้ามีเศษหินผมก็จะไปขนเอาเศษหิน ของเขามาลงนะครับ เศษหินมาแช่ไว้แช่ไว้ ก็จะได้ เป็น สระ อยู่ตรงนี้แหละครับ นะฮะ ก็ขุดได้เยอะเหมือนกันนะครับเชื่อว่าจะเจอหิน แต่มันก็ลึกมัน2 เมตรกว่าเหมือนกันนะครับ ยังไม่เจอหินครับ ตรงนี้ไม่เจอหิน ขุดได้เป็น2 เมตรนะครับ2 เมตรกว่า ยังไม่เจอหินครับ ก็ แต่ว่ามันปลายทางซะแล้วครับ น้ำ อาจจะไหลซึมลงไปใส่พื้นไร่พื้นนาเขา แต่ว่าก็ ยังดีเราได้ดักน้ำไว้ครับ ดักน้ำไว้ สัก ระยะหนึ่งดักน้ำ ให้น้ำลงสระนี้เต็มสระนี้มันก็ค่อยซึมลงไปสู่ดิน ก็คงจะเป็นธนาคารน้ำได้นะครับ ตาม ทฤษฎี แต่ได้คุยกับคุณโยมที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสมานแล้วท่านก็บอกว่าเอาอะไรลงก็ได้เศษหินลงก็ดีท่านว่างั้น ไม่จำเป็นต้องเอายางลงนะ สระนี้ได้เศษหินลงยิ่งดีเลย ว่างั้น อันนี้ก็ กำลังขุด ครับเพื่อจะดักน้ำไว้ นะครับ อันนี้ก็ขุด เรื่อยๆครับขุดหลายๆสระ ในบริเวณวัดนะขุดได้ลึกเหมือนกันครับ แต่ว่า ไม่คิดว่ามันจะลึกครับ <laughs> มาโซนตรงนี้ได้ลึกมากเลย ได้ลึก2 เมตรกว่า นะฮะ2 เมตรกว่า ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาดินไปทิ้งไหนกันเลย กองไว้อย่างเงี้ยครับ เอาดินกองไว้อย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้คิดว่าดินมันจะไม่ได้เยอะก็เลยคิดว่ามันจะลงไม่เยอะเหมือนกัน ลงไม่ได้เยอะไม่ได้มาดูเขา แต่ตรงนี้บริเวณนี้ถ้าคิดว่าถ้าขุดสระ ใหญ่กว่านี้น่าจะได้นะ เพราะว่ามันจะคงไม่มีหินนะ ดูแล้ว ตรงนี้ได้2 เมตรกว่านะครับจันจี้ ลึก2 เมตรกว่าเลยเนี่ย2 เมตรนี้ยังไม่ถึงหินยังไม่มีหิน แต่ถ้าเราทำได้กว้าง เป็นสระ นี่ก็จะทำให้ต้นไม้ชุ่มชื่นได้เนาะน้ำจะไหลลงขานี้ก็จะซึมลงไปในดินตามดินตามดินไป ตามทฤษฎีใช่ไหมครับ <laughs> จันกีครับผมก็ขุดไปเรื่อยๆครับ ตาม ตอนนี้มีโยมให้โยมทำบุญให้ มีแมคโครทำบุญให้ ฮะก็เลย ตรงนี้ถ้าขุดบริเวณตรงนี้ ถ้าขุดสักไร่หนึ่งน่าจะได้เหมือนกันนะเนี่ยถ้าขุดเป็นสระดูแล้วมันลึกเป็นหิน เป็นไม่มีหินครับ ถ้าขุดได้คงจะดีนะแต่ก็ยังไม่ปรึกษาเขาอีกที แต่ว่าต้องเอาไมโครตัวใหญ่ <laughs> ตัวเล็กนี่ยังไม่ทันใจแมคโครตัวใหญ่ มีแมคโครตัวใหญ่เขามีอยู่ แต่ว่ากลัวเสียดายต้นไม้เลยเอาแมคโครตัวเล็กมาเอาแมคโครตัวเล็กมาฮะตัวเล็กนี่อันนี้ก็จะขุดทางนี้เป็นทางน้ำลงไปสู่พื้นที่ชาวบ้าน แต่ก็จะดักทิ้งไว้นะครับ เพื่อให้เป็นน้ำซับลงไปในดินซับลงไปในดิน